สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับ คลิปนี้มาบันทึกคลิปในช่อง SaranromOfficial นะครับ มีข้อมูลดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครอยากที่จะมีรายได้นะครับ ดูคลิปนี้เลยนะครับ ของ ธนบัตรที่ขายได้จริง อยู่รอบๆตัวท่านนะครับ เพียงแต่ว่าท่านยังไม่รู้ท่านยังไม่สังเกตแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญหรือธนบัตรที่ตรงตามทาง ตรงเหมือนกับที่ช่องผมทำคลิปรับซื้อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอด แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ธนบัตรที่ผมจะมาให้ความรู้แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆหานะครับ เป็นธนบัตรรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ โพลิเมอร์รุ่นใหม่ รุ่นใหม่เลยนะครับ ใช้กันทุกวันนะครับ แล้วก็มี เติมเข้ามาในระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับ หลายๆคนรู้แล้วนะครับ หลายๆคนยังไม่ได้รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้นะครับ นี่นะครับ ธนบัตรรุ่นใหม่โพลิเมอร์นะครับ ผลิตมาทดแทน รุ่นที่เป็นกระดาษนะครับ มีการออกมายอมรับนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าใครได้ดูข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี หกห้า ท่าน จะรู้นะครับว่าธนบัตรรุ่นนี้มีการพิมพ์ผิดพลาดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับโดยโรงพิมพ์ที่ไหนสักแห่งผมจำไม่ได้นะครับ แต่มีข้อมูลอยู่ มีข้อมูลจริงนะครับ ว่ามีโรงพิมพ์ที่ว่าจ้างพิมพ์นะครับ ผลิตผิดพลาดออกมานะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็มาแจ้งว่าใครเจอแบบผิดพลาดก็ให้นำไปแลกคืนนะครับ แต่ว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีใครนำไปแลกคืนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีราคามากกว่าหน้าธนบัตรนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ธนบัตรที่ผมรับซื้อนะครับ มีสองแบบนะครับ แต่ว่าไม่แตกต่างไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ซื้อล่าสุดนะครับ ที่ซื้อมาและมีการส่งมาขายจริงๆนะครับ ผมซื้อใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ แบบแรกนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆเห็นตัวเลขสองฝั่งไหมครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ จุดสังเกตก็คือตัวเลขไทยและเลขอาราบิกตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างใบที่ส่งมาขายเลยแล้วกันนะครับ ใบนี้นะครับ ส่งมาขายกับทางช่องของผมนะครับ ผมซื้อจริงนะครับ มีจริง ซื้อจริงแน่นอนนะครับ ส่งมาขายได้จริงติดต่อได้นะครับ สมาชิกท่านนี้ติดต่อมาทางไลน์นะครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูบอกว่ามีธนบัตรแบบที่พี่ทำคลิปรับซื้อนะครับ ผมตรวจสอบดูแล้วเบื้องต้น โอเค ตรงตามที่ตกลงกันนะครับ ผมตีราคาใบนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เนี่ยยับยับแบบนี้นะครับ ถ้าใครมองเห็นนะครับ จะมีรอยยับอยู่นะครับ เพราะว่าใบเนี้ยเจอจริงในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ เลขไม่ตรงกันนะครับเลขบนและเลขล่างไม่ตรงกันไม่ตรงกันจริงหรือเปล่ามาดูนะครับ หนึ่งห้าหกหนึ่งนะครับเลขไทยเป็นเลขหนึ่งห้าหกหนึ่งเลขอาราบิกหนึ่งห้าหกหกนะครับอันนี้ไม่ตรงกันนะครับกรณีที่เป็นเลขไม่ตรงกันนะครับใบละห้าร้อยบาท นะครับใบละห้าร้อยบาทกรณีที่เลขไม่ตรงกันนะครับแต่ว่าใบนี้พิเศษนะครับผมซื้อ หนึ่งพัน บาทพิเศษยังไงนะครับพิเศษตรงที่เป็นหมวด S นะครับเป็นหมวด S ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นพอพานนะครับเป็นหมวดเสริม ธนบัตรหมวด S ก็คือจะมาเสริมนะครับธนบัตรใบไหนที่ตรวจสอบแล้วมีการชำรุดก็จะดึงออกแล้วก็จะใส่หมวด S เข้าไปแทนนะครับเป็นหมวดเสริมนะครับถ้าเป็นหมวด S ด้วยแล้วก็เลขไม่ตรงกันด้วยนะครับเหมือนใบนี้ ยับยับแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับถ้าสวยๆซื้อได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับราคาณปัจจุบันประมาณช่วงนี้ที่ผมทำคลิปก็คือวันที่ประมาณกุมภาพันธ์ปีหกหกนะครับประมาณกุมภาพันธ์ดีกว่าปีหกหกนะครับนี่นะครับ ดูสองจุดนะครับจุดแรกก็คือเลขไม่ตรงกันถ้าเลขไม่ตรงกัน รับห้าร้อยถ้าเลขไม่ตรงกันแล้วเป็นหมวด S ด้วยผมเพิ่มให้อีกห้าร้อยนะครับเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับยับยับ หนึ่งพัน บาทนะครับแบบนี้นะครับที่รับซื้ออันนี้คือส่งมาขายนะครับและเป็นเครื่องยืนยันว่ามีออกมาเยอะ ผิดพลาดออกมาเยอะนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่สองใบนี้นะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับลองสังเกตให้ให้ดีๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นในกลุ่มเลขเดียวกันนะครับ อันนี้ก็หนึ่งห้าหกหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหกหนึ่ง ด้านล่างก็เป็นหนึ่งห้าหกหกเหมือนกันแถมยังเป็นหมวด S เหมือนกันอีกด้วยนะครับนี่นะครับถ้าใครเจอหมวดนี้นะครับพอพานหนึ่งห้าหกหนึ่ง มีลุ้นแน่นอนนะครับพอพานหนึ่งห้าหกหนึ่งมีลุ้นแน่นอนนะครับถ้าเจอแบบนี้อย่าลืมมาดูตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็น S แล้วเลขไม่ตรงกันนะครับรับเงินแน่นอนนะครับไม่ขายไม่เป็นไรนะครับแต่ผมอยากมาแนะนำให้ เก็บและค้นหาธนบัตรที่หายากนะครับมาให้ความรู้กันนะครับไม่ขายผมไม่เป็นไรหาเจอดูคลิปจากช่องผมแล้วไปหาเจอไม่ส่งมาขายช่องผมส่งไปขายช่องอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกท่านได้เจอในสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ซีเรียสนะครับขายช่องไหนก็ได้ถ้าช่องไหนให้ราคาแพงกว่าผมก็คือขายได้เลยนะครับ นี่นะครับผมมาให้ความรู้นะครับไม่ปิดกั้นไม่เก็บไว้ไม่หวงนะครับไม่หวงวิชานะครับก็ลองสังเกตดูนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromOfficial คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ